ทำไมต้องเครื่องดื่มเกลือแร่ วิตามิน หลังมีเครื่องดื่มอวดอ้างสรรพคุณช่วยเพิ่มความสดชื่น กระตุ้นสุขภาพสารพัดชนิดออกมาวางขายตามท้องตลาดมากมาย นักโภชนาการแห่งมหาวิทยาลัยโตโรโตน และมหาวิทยาลัยเรอสันในแคนาดา จึงเกิดความใคร่รู้อย่างยิ่งว่า สรรพคุณที่โฆษณากันนี้มีผลรับรองทางวิทยาศาสตร์มากน้อยแค่ไหน ผลการศึกษาของนักวิจัยปรากฏว่า วิตามินต่างๆ เช่น วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบหก วิตามิน ซี และไนอาซิน ที่ระบุบนฉลากว่ามีผสมอยู่ในเครื่องดื่มเหล่านี้ มีประโยชน์กับผู้ดื่มน้อยมาก หรือแทบจะไม่มีประโยชน์เลย เหตุผลเพราะสารพัดวิตามินที่ใส่ลงไปในเครื่องดื่มเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ร่างกายได้รับจากอาหารที่รับประทานประจำวันทั่วไปอยู่แล้ว ดังนั้นวิตามินและเกลือแร่ที่ดื่มเข้าไป จึงเป็นเสมือนส่วนเกินของร่างกาย รู้แบบนี้แล้วเก็บเงินไปหยอดกระปุกกันดีกว่า หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube